1.
ภาระการพิสูจน์คืออะไร ในการพิจารณาระบบกล่าวหาการพิสูจน์ความจริงในคดีเป็นหน้าที่ของคู่ความที่จะต้องแสวงหาพยานหลักฐานมาต่อสู้กัน โดยที่ศาลวางตัวเป็นกลางคอยรับฟังพยานหลักฐานจากการนำสืบของคู่ความ ดังนั้นเมื่อภาระการพิสูจน์เป็นหน้าที่ของคู่ความ จึงต้องพิจารณาว่าคู่ความฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่ต้องมีภาระพิสูจน์ดังกล่าว ภาระการพิสูจน์ Burden of Proof หมายถึงหน้าที่หรือภาระที่กฎหมายกำหนดให้คู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ข้อกล่าวอ้าง หรือข้อเถียงของตนซึ่งภาระการพิสูจน์มีความสำคัญในคดีมาก เพราะทำให้ข้อเท็จจริงเป็นข้อแพ้ชนะกันได้ เรื่องภาระการพิสูจน์ศาลต้องกำหนดให้เป็นไปตามกฎหมาย หากศาลกำหนดผิดแม้คู่ความจะไม่ได้โต้แย้งคัดค้านศาลก็ต้องพิจารณาไปตามภาระการพิสูจน์ที่ถูกต้อง คำพิพากษาฎีกา 3059 3060 2516 ศาลกำหนดภาระการพิสูจน์ผิดแม้จำเลยจะมิได้คัดค้านเมื่อไม่มีการสืบพยานศาลก็จะพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีไปทีเดียวไม่ได้ เพราะการที่ศาลจะพิพากษาให้ฝ่ายใดชนะคดีโดยถือภาระการพิสูจน์เป็นหลักฐาน ต้องถือตามภาระการพิสูจน์หน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายด. 0.376 2525 วินิจฉัยทำนองเดียวกัน
2.
คู่ความฝ่ายใดจะต้องมีภาระการพิสูจน์ ภาระการพิสูจน์นั้นเป็นไปตามกฎหมายอย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นแล้วนั้น ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้อยู่ในมาตราเศษ 84 ส่วน 1 คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคำคู่ความของตนให้คู่ความ ฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น แต่ถ้ามีข้อสันนิษฐานไว้ในกฎหมายหรือมีข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็นซึ่งปรากฏจากสภาพปกติธรรมดาของเหตุการณ์เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใด คู่ความฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์เพียงว่าตนได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งการที่ตนจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนั้นครบถ้วนแล้ว จากมาตราเศษ 84 ส่วน 1 จะเห็นได้ว่ากฎหมายได้กำหนดให้คู่ความฝ่ายที่กล่าวอ้างข้อเท็จจริง ฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ซึ่งหมายความว่าต้องนำพยานหลักฐานมาสืบให้ศาลเห็นว่าเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของตนเองถ้าไม่สามารถพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าเป็นไปตามข้อกล่าวอ้างของตนเอง ก็จะมีผลให้แพ้คดี ในคำพิพากษาฎีกามักใช้คำว่าสืบสมสืบไม่สม ส่วนคู่ความฝ่ายใดไม่มีภาระการพิสูจน์ก็ไม่ต้องมีหน้าที่เอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ แต่หาจะเอาพยานหลักฐานมาสืบหักล้างน้ำหนักของพยานอีกฝ่ายหนึ่งย่อมสามารถทำได้ ดังนั้นสรุปหลักในป.
Y, P H.
มาตราเศษ 84 ส่วน 1 ได้ว่า ผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นมีภาระการพิสูจน์ ศาลกำหนดประเด็นข้อพิพาทแล้วศาลก็ต้องกำหนดว่าในประเด็นข้อพิพาทแต่ละประเด็นนั้นใครมีภาระการพิสูจน์ พิจารณาตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 1 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทำละเมิดโจทก์ทำให้เสียหายเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเป็นจำนวน 100,000 บาทจำเลยยื่นคำให้การว่าจำเลยไม่ได้ทำละเมิดโจทก์และค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์เรียกร้องนั้นเกินจากความเสียหายที่โจทก์ได้รับให้กำหนดประเด็นข้อพิพาทและภาระการพิสูจน์ ประเด็นข้อพิพาทจากคำฟ้องและคำให้การของจำเลยมีดังต่อไปนี้คือประเด็นที่ 1 จำเลยทำละเมิดโจทก์จริงหรือไม่ในประเด็นนี้โจทก์มีภาระการพิสูจน์เพราะโจทก์เป็นฝ่ายที่กล่าวอ้างว่าจำเลยทำละเมิดโจทก์ต้องนำพยานมาพิสูจน์ตามคำกล่าวอ้างของตนเองประเด็นที่ 2 ค่าสินไหมทดแทนเป็นไปตามที่โจทก์เรียกร้องหรือไม่ในประเด็นนี้โจทก์ก็มีภาระการพิสูจน์เพราะเป็นฝ่ายกล่าวอ้างว่าค่าสินไหมทดแทนเป็นจำนวน 100,000 บาทดังนั้นต้องมีหน้าที่เอาพยานมาพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นไปตามข้อกล่าวอ้างของตน ตัวอย่างที่ 2 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยผิดสัญญาไม่ยอมโอนที่ดินตามสัญญาจะซื้อจะขายเรียกร้องให้จำเลยโอนที่ดินตามสัญญาและเรียกค่าเสียหายอันเกิดจากการผิดสัญญาจำนวน 50,000 บาทจำเลยให้การว่าจำเลยไม่ได้ผิดสัญญาที่ยังไม่ได้โอนที่ดินเพราะยังไม่ถึงกำหนดวันที่ต้องโอนที่ดินและค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้องนั้นจำเลยไม่ต้องรับผิดเพราะไม่ได้ผิดสัญญาให้กำหนดประเด็นข้อพิพาทและภาระการพิสูจน์ จากคำฟ้องและคำให้การคดีมีประเด็นข้อพิพาทดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 จำเลยผิดสัญญาไม่โอนที่ดินให้โจทก์จริงหรือไม่ซึ่งในประเด็นนี้โจทก์เป็นคนกล่าวอ้างว่าจำเลยผิดสัญญาไม่ยอมโอนที่ดินโจทก์ย่อมมีภาระการพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าจำเลยผิดสัญญาอย่างไร ประเด็นที่ 2 ค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้องนั้นเป็นจำนวนเท่าใดในประเด็นนี้เมื่อโจทก์เป็นฝ่ายยกบ่าวอ้างโจทก์ย่อมต้องมีภาระการพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าโจทก์เสียหายจำนวนเท่าใด จะเห็นได้ว่าในคดีแพ่งส่วนใหญ่โจทก์จะเป็นฝ่ายที่มีภาระการพิสูจน์ทั้งนี้เพราะคดีแพ่งส่วนใหญ่โจทก์เป็นฝ่ายที่กล่าวอ้างดังนั้นเมื่อคู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงใดฝ่ายนั้นย่อมมีภาระการพิสูจน์ตามมาตราเศษ 84 ส่วน 1 แต่ทั้งนี้ก็มีบางคดีที่จำเลยต้องเป็นฝ่ายที่มีภาระการพิสูจน์เช่นในคดีที่จำเลยให้การรับข้อเท็จจริงที่โจทก์กล่าวอ้างแต่ยกข้อต่อสู้ขึ้นมาพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 3 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกู้ยืมเงินจากโจทก์ไปเป็นจำนวน 500,000 บาทเมื่อครบกำหนดชำระหนี้แล้วจำเลยไม่ยอมชำระหนี้ขอให้ศาลพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ให้กับโจทก์ทั้งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 15 ต่อปีจำเลยให้การรับว่าจำเลยได้ยืมเงินจากโจทก์จริงแต่เมื่อครบกำหนดชำระหนี้แล้วโจทก์ได้ขยายเวลาชำระหนี้ให้กับจำเลยไปอีก 6 เดือนจำเลยจึงไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้แก่โจทก์กรณีเช่นนี้ให้กำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบ ประเด็นข้อพิพาทมีอยู่ว่าโจทก์ได้ขยายเวลาชำระหนี้ให้กับจำเลยไปอีก 6 เดือนจริงหรือไม่ซึ่งในประเด็นข้อพิพาทข้อนี้จำเลยได้ยอมรับในประเด็นที่โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยกู้ยืมเงินโจทก์และยังไม่ได้ชำระหนี้แต่ยกข้อต่อสู้ขึ้นมาใหม่ว่าโจทก์ได้ขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ให้กับจำเลยซึ่งข้อเท็จจริงดังกล่าวเป็นฝ่ายจำเลยยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ขึ้นมาใหม่จำเลยจึงต้องมีภาระการพิสูจน์ในประเด็นดังกล่าว ส่วนประเด็นข้อพิพาทเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายต่างๆที่โจทก์เรียกร้องนั้นเมื่อโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้างข้อเท็จจริงว่าตนเสียหายโจทก์ชอบที่ต้องมีภาระการพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายเป็นไปตามที่โจทก์กล่าวอ้างหรือไม่พิจารณาตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 4 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทำละเมิดโจทก์เป็นเหตุให้โจทก์ได้รับความเสียหายเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทจำเลยต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้ทำละเมิดโจทก์ให้กำหนดประเด็นข้อพิพาทและภาระการพิสูจน์จะเห็นได้ว่าจากคำฟ้องและคำให้การของจำเลยสามารถกำหนดประเด็นข้อพิพาทได้ดังนี้ ประเด็นที่ 1 จำเลยทำละเมิดโจทก์หรือไม่ในประเด็นนี้เมื่อโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้างว่าจำเลยทำละเมิดโจทก์จึงต้องมีภาระการพิสูจน์ ประเด็นที่ 2 ค่าสินไหมทดแทนเป็นไปตามที่โจทก์เรียกร้องมาหรือไม่ซึ่งในประเด็นนี้แม้จำเลยจะไม่ให้การต่อสู้มาศาลก็ต้องให้โจทก์พิสูจน์ค่าสินไหมทดแทนเพราะค่าสินไหมทดแทนนั้นศาลต้องคำนึงถึงความเสียหายและความร้ายแรงแห่งละเมิดโจทก์จึงมีภาระการพิสูจน์
3.
ภาระการพิสูจน์กรณีที่มีกฎหมายสันนิษฐานไว้ฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ มาตราเศษ 84 ส่วน 1 คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคำคู่ความของตนให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้นแต่ถ้ามีข้อสันนิษฐานไว้ในกฎหมายหรือมีข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็นซึ่งปรากฏจากสภาพปกติธรรมดาของเหตุการณ์เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใดคู่ความฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์เพียงว่าตนได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งการที่ตนจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนั้นครบถ้วนแล้ว กรณีที่มีข้อสันนิษฐานเป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใดไม่ว่าจะเป็นข้อสันนิษฐานในกฎหมายหรือมีข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็นคู่ความฝ่ายนั้นเพียงแต่พิสูจน์ว่าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งการได้รับประโยชน์เท่านั้นเช่นนายแดงเป็นโจทก์ฟ้องนายดำเป็นจำเลยโดยอ้างว่านายแดงถูกนายดำทำละเมิดขับรถยนต์มาชนขณะที่กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ริมถนนเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเป็นจำนวน 20,000 บาทนายดำให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำละเมิดนายแดง กรณีเช่นนี้ประเด็นข้อพิพาทมีว่านายดำทำละเมิดนายแดงหรือไม่ซึ่งในประเด็นนี้โดยปกติแล้วตามหลักของมาตราเศษ 84 ส่วน 1 คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคำคู่ความของตนให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น นายแดงย่อมมีภาระการพิสูจน์แต่ปรากฏว่ากรณีดังกล่าวมีข้อสันนิษฐานตามกฎหมายซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดใดอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลบุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั้นเองดังนั้นเมื่อปรากฏว่ามาตรา 437 สันนิษฐานให้นายดำผู้ที่ควบคุมยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลต้องรับผิดชอบความเสียหายอันเกิดจากยานพาหนะนั้นนายแดงก็พิสูจน์เพียงว่านายดำเป็นผู้ที่ควบคุมยานพาหนะขณะทำละเมิดเท่านั้นก็จะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายแล้วไม่จำต้องพิสูจน์ว่านายดำทำละเมิดอย่างไรอีก สิทธิในการนำพยานหลักฐานเข้าสืบ